สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะวันนี้นะคะมีอยากจะมาแชร์นะคะความลับนะคะเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมนะคะว่าทำไมนะคะคนที่มีฐานะร่ำรวยเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะมีเงินนะคะที่จะส่งลูกนะคะไปเรียนโรงเรียนดังๆได้ไปเรียนโรงเรียน private school ไปส่งไปเรียนในเมืองนอก หรือโรงเรียนที่มีค่าเทอมที่สูงมากๆได้นะคะ เหตุผลหนึ่งนะคะคือการที่เขาอะนำเงินไปฝากในบัญชี IUL นะคะเป็นชื่อลูกของเขานะคะแผน IUL เนี่ยนะคะมันเป็นแผนที่จะช่วยให้เขาอะสามารถสร้างกองทุนเงินสำหรับ college fund ให้กับลูกๆของเขาได้นะคะ โดยที่ หนึ่งนะคะเมื่อคุณรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณต้องการส่งลูกไปเรียนโรงเรียนนี้ จะมีค่าใช้จ่ายต่อปีเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วเรานำมาคำนวณใช่ไหมคะแล้วเราก็ ฝากเงินนะคะตั้งแต่เขาเกิดเลยนะคะ มันจะใช้ระยะเวลาอย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลา 8 ปีขึ้นไปนะคะ เพื่อให้เงินมันเติบโตออกดอกออกผลได้ทบต้นทบดอกนะคะ แผน IUL เนี่ยมันจะเหมาะมาก ๆ เลยนะคะ มันมี flexible premium นะคะ มันสามารถคุ้มครองชีวิตลูกของคุณไปถึง 120 ปีได้เลยนะคะ เมื่อเขาจุดเด่นของมันคืออะไรคะ เขาอายุน้อยนะคะ เบี้ยของเขาอะจะค่อนข้างถูกมาก ๆ นะคะ ถ้ายิ่งเขาอายุ มากขึ้นเนี่ย เบี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะเป็น option ที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าเราทำให้เขาตั้งแต่เขาเกิดเลยนะคะ พอเขาอายุครบ 18 ปีอ่ะ เราก็จะมีเงินก้อนนี้ค่ะ ไปเป็นค่าใช้จ่ายในการศึกษาของมหาวิทยาลัยปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องมากระทบเงินปัจจุบันเลยนะคะ เนี่ยนะคะเป็น วิธีที่ชาญฉลาดมากๆ ที่เขาทำกันนะคะ แต่เราทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ ถ้าเราวางแผนที่จะมีลูกแล้วเนี่ย เมื่อเขาเกิดมาปั๊บเนี่ย เราไปซื้อแผน IUL ให้เขาเลยนะคะ เราก็เป็นคนส่งเบี้ยให้เขาไปนะคะ พอเขาจบมหาลัยเริ่มทำงานแล้วเนี่ย เขาก็ยังมีเงินก้อนนั้นที่ยังได้ดอกเบี้ยอยู่นะคะ แล้วเราก็ transfer กรมธรรม์เนี้ยไปให้เขาเป็นคนจ่ายเบี้ยต่อจากเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะจบภาระของเราแล้ว แล้วกรมธรรม์เนี้ยก็จะไปอยู่กับลูกของเรา เขาก็ยังได้เงินสะสมไปเรื่อยๆนะคะตราบใดที่เขายังจ่ายเบี้ยให้ตรงตามสัญญานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากวางแผนให้กับลูกๆของคุณนะคะแผน IUL เหมาะมากนะคะ เพราะว่าเงินที่ดึงออกมานั้นเป็นเงินที่ปลอดภาษีนะคะ 100%นะคะ ถ้าคุณวางแผนอย่างถูกต้องนะคะเพื่อนๆ ย้ำว่าคุณต้องวางแผนให้ถูกต้องตามกฎของ IRS แล้วก็โค้ด 7702 นะคะ นี่สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ วางแผนให้กับลูกๆของคุณในอนาคตนะคะ ก็สอบถามมาได้นะคะสำหรับคนอยู่ทั้งที่ประเทศไทยแล้วก็อเมริกาก็สามารถทำได้ด้วยนะคะอย่างไงสนใจก็สอบถาม มากันได้นะคะ มินก็ยินดีให้คำปรึกษาฟรีกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ